น้องนาน่าออกจากนาเมื่อกี้นะคะ ได้ยินเสียงแมวค่ะนี่นะคะทางออกนาค่ะเสียงแมวแถวนี้ค่ะ เห็นไหมเสียงแมว แมว
ลองเรียกสิ
เมียวเมียว
ต้องเอาไม้สิลูก อย่าใช้มือไม่ได้ค่ะ มันอยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่างคะ หนูไปดูขวานสิลูกขวานในรถแม่มีไหม
ไม่มีอะไรเลย ภารกิจตามหาแมวนะคะ
ลงไปได้ไหม
ไม่เห็นมีอะไร โอ้ยหนูไม่ปล่อย
ค่ะ
หนูกลัวแมวตาย
เรียกเขาก่อนค่ะ เสียงค่ะลูกฟังเสียงเอา มาแม่เข้าไปดูให้มา
อยู่พุ่มนั้น
อยู่ไหนล่ะลูก
อยู่ตรงนู้นนะข้างล่างตรงข้างล่างถ้าเราลงไปมัน
เห็นไหมลูก มันเป็นโพรงเหรอคะ
เป็นกอหญ้าเฉยๆ
ออกมาออกมาออกมาลงมา ออกมา ไว้
มีกี่ตัว แม่ก็ปล่อยมันไป
หนูหนู
มันอยู่ตรงนั้น เห็นไหมและไม่จับมันออกมา
ระวังมันกัดนะลูก
โอ้ยแม่มันอยู่ในโพรง
โพรงไหน
อยู่นู่นนะมันเดินไปข้างล่างแล้วดูติดในนี้
มันดุค่ะ
แม่ช่วย
ระวังมันกัดนะ
ตรงกองไม้อ่ะ โอ้ตายจ้ะ ไปอีก เร็วไม่ต้องสนใจไม่ต้องสนใจจับมันก่อน
โอเคได้ละ
โอ้
มีแค่ตัวเดียวเหรอ
ได้แล้วนะคะ น้องน่ารักมาก
โอ้ยมันไม่ได้ฉีดยานะลูก
จะเป็นคนเลี้ยงมันเองเป็นคนเลี้ยงน้องเอง
โอเค โอ้
รักนะ
จะเอาเหรอลูก
เอา ก็หนูเป็นคนรักแมว หนูไม่อยากทิ้งมันไว้ เนาะกลับบ้าน
ต้องเอาไปฉีดยานะลูกนะ
เราดีกว่าเนาะ เนาะเนาะ ไปอยู่กับพี่ร่ำรวย
อย่าไปนั่นอย่างนั้นนะเพราะว่าเขายังไม่ได้ฉีดยาค่ะลูก
ไปอยู่กับพี่ร่ำรวยไปอยู่กับพี่ร่ำรวย เฮ้ยดื้อเอ้ย